สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะนำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่วัดหนองใหญ่ ตรงข้ามตลาดสดมงสกรเขตสายไหมกทมนะครับทุกวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงเที่ยงโดยประมาณนะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนะครับช่างลิต้านะครับหนองคายหรือว่าอาจารย์ลิต้านะ จะมาสาธิตนะครับวิธีการตัดทรงรองทรงสูงนะครับ วันนี้เอาขาวไหมอาจารย์ลิต้า
ก็ ขาวนิดหนึ่ง
ขาวนิดนึง ความขาวนี้เรากำหนดเองใช่ไหมอาจารย์ว่าจะเอาเท่าไหร่
อ่ากำหนดเองเราอยากได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น
อืมครับ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจอยู่ที่การออกแบบใช่ไหมว่าเราจะ
อยู่ที่การออกแบบ
วันนี้อาจารย์ลิต้าตัดไปหัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้หัวที่สามแล้วค่ะ
หัวที่สามแล้ว นะครับ ก็พี่น้องประชาชนครับ อยู่ย่านสายไหมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะเนื่องจากชอบของฟรี มาตัดฟรีแล้วสวยด้วยนะครับ ลูกศิษย์ช่างใหญ่ทุกคนตัดสวยทุกคนครับเงียบๆเจ้าของร้านก็มาเองด้วย นะครับมีหลายท่านนะวันนี้ นะครับพี่น้องประชาชนก็ดูนะครับเอาไปตัดกันเอง เอาไปเรียนตัดผมไปฝึกนะครับนะ ก็จะเริ่มใช้หวีนะครับเก็บเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะสำคัญมากนะครับ เก็บขอบเก็บเหลี่ยมขึ้นขอบทรงนะครับให้ได้ มีการนอนหวีเอียงหวีสไลด์หวีนะครับขึ้นมา ตรงนี้นะครับรองฟันไม่สามารถทำได้นะ เป็นงานของหวีนะครับต้องต้องเก็บให้เนียบให้ละเอียดนะ นะครับเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะ ระวังหงายหลังนะครับ คว้าไม่ทันนะ นะครับเก็บ ถ้าอยู่ในร้านเราให้เรา อาศัยกระจกเป็นพี่เลี้ยงนะในการดูขอบดูเหลี่ยมนะครับ แต่มาตัดผมนอกสถานที่ก็ต้องอะไร
ต้องเล็งเอา
เล็งเอานะครับมองเอาเองชะโงกดูเอา ไม่มีกระจกนะครับให้ดูนะ เนื่องจากเราขนมาไม่ไหวนะขนาด นะครับนะครับเห็นลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่ขนอุปกรณ์มาก็หลังจะหักอยู่แล้วเนี่ย อุปกรณ์เยอะมากเลยนะร้านเสริมสวยมาตั้งแทบแทบจะมา จะจะยกร้านมันครึ่งร้านอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ขนมาเท่าที่ขนมาได้นะเอาที่อุปกรณ์จำเป็นนะครับเอามา ฝึกตัดฝึกซ้อมกันนะครับนะ ตัดให้เชื่อมให้ได้นะครับ ลบขอบลบเหลี่ยมออก นะครับตัดนะ มีการยกขอบยกเหลี่ยมออก สไลด์บีขึ้นนะครับ นะครับ ผมทรงนี้นะครับ ตัดยากเนื่องจากอะไรผมฟู
ไปคนละทิศละทาง
บาน ชี้มั่วซั่วหมดเลย
ลากผมไป
หน้าหันหน้าจุ่มน้ำนะ
แล้วแต่เขาอยากจะไป เขาไม่ได้แคร์อะไร
<laughs>
ทำไมก็ไม่เห็นหน้าเป็นจุ่มน้ำเอาตรงนั้นน่ะดีไหม
นะครับ คือ
หน้า
กระจุยกระจายไปหมดเลย
นี่ครับอาจารย์ใหญ่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไปลงชื่อก่อนครับ ไปลงชื่อก่อน นี่ก็พี่น้องประชาชนเขาก็เคยตัดเขาก็ชอบ มาทุกอาทิตย์มาทุก เป็นเป็นประจำไปแล้ว ถ้าพวกเราเปิดร้านรวยทุกวันอ่ะ <laughs> ลูกค้าเตรียมร้านแน่นอนนะครับ ถ้าตัดสวยๆ ตัดสวยๆเนียบๆ มันถึงจะไปสู้คู่แข่งเขาได้ จะมีนู่นครับ อาจารย์วิราชปาจีนนะครับ เจ้าของร้านบาร์เบอร์ แล้วก็มีช่างอะไร ช่างชวีครับ เจ้าของร้านปานช้างซาลอนนะ วันนี้ใช้รองฟันเบอร์อะไรครับเนี่ย
เบอร์หนึ่งจ้ะ
ใช้เบอร์หนึ่งครับตวัดขึ้นเลย
ใช้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งสะบัด
สะบัดสะบัด ก็มีการพับหูนะครับ ดึงแมสออกด้วยนะครับ เนื่องจากตัดผมที่อยู่บริเวณ ใบหูเนี่ยก็จะมีแมสด้วยมาเกี่ยวข้องนะ ก็ทำให้พวกเราทำงาน ยากขึ้นนิดหน่อย ครับ ขอบทรงเราตัดไปแล้วทีนี้เราก็ตวัดขึ้นไปเชื่อมครับ ทำนวลมันก็จะง่ายนะ มีการตะแคงมุมซ้ายมุมขวานะ เพราะว่ามัน บริเวณท้ายทอยเป็นหลุมนะ ตอนนี้ก็ตวัดตวัดขึ้นมาเรื่อยๆนะ สะบัดสะบัดขึ้นมาเลยนะครับ นะครับก็ ตวัดตวัดตวัด แล้วก็ใช้หวีเชื่อมนะตรงไหนที่มันไม่สวยก็แต่ง แต่งทรงด้วยหวี
ไทยราช ไอ้จากบ้านเราอ่ะจากนู่น จากจากเคหะมา ออกวิภา อ๋อข้ามวิภาวดีเลย มาวงเวียนราชสีห์ เออวงเวียนนี่ไง อ๋อเข้าวิชี
ใช้บริเวณหวีด้านหนานะครับเพื่อ สไลด์ให้มันนวลนะไม่สั้นมาก เก็บขอบเก็บเหลี่ยม เก็บขอบนะครับ ตรงไหนไม่สวยนะครับเราก็จะเข้าไปเก็บรายละเอียด ตรงนั้นตรงนี้ เหลี่ยมนั้นเหลี่ยมนี้ ขอบนั้นขอบนี้นะครับ ให้มันสวยงาม ให้มันนุ่ม
เหรอ ไม่อะไร เออเยอะแยะไปหมดตอนนี้ เขาทางกทมเขาประกาศให้จัดได้ไง แต่ว่าให้ดูสถานการณ์แต่ละ
ที่เวลา ไม่มีคนเอาตู้มาเหรอเมื่อเช้า ไม่มีใครเอาตู้มาเลย
ไม่มี
เอออยู่ตรงไหนอะ
ชาวบ้านจะหยอด ถวายน้ำไฟไม่มีที่หยอดเลย
ไหนที่ว่าอยู่ตรงพระนั่นเหรอ อยู่ตรงตรง ตรงไหน ตรงที่แลกเงิน ข้างล่างเลยตรงนั้นเหรอ
ใครว่างไปเอาตู้มาหน่อยนะ ก็ ตั้งหวีขึ้นนะครับสไลด์เลย นะครับก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับใจร้อนไม่ได้นะตัดผม ค่อยๆไล่นะ อย่างที่ครับ อาจารย์ลิต้าเขาไล่นะไล่สไลด์หวีนะครับ
อยู่ตรงตรงโต๊ะตู้เข้าหาเลยนะ ตู้แรกเลย
มันต้องใจเย็นซะหน่อยนะครับตัดผมนะ ไล่
เอาตรงนี้ดีกว่าถ้าตรงไว้ยาว
ที่วัดหนองใหญ่นะครับก็ พวกเราตัดอยู่ใต้ร่มไม้นะ ริมน้ำครับ วันนี้น้ำใสนะ น้ำไม่เหม็นนะครับ ก็ ค่อยยังชั่วหน่อยพวกเราอยู่ตรงนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนใบหน้า เปลี่ยนใบหน้า ตัดตรงนี้เปลี่ยนใบหน้า
วันนี้นะครับอาจารย์ลิต้าก็เริ่มที่จะกันขอบนะ กันขอบกันจรสวยๆ
ผมหลุมไหลหลุม
ก็วิธีแก้ปัญหาคือให้ดูน้องน้องเขาก้มหัวลงครับ ก้มหัวลงก้มมันจะตึงบริเวณนี้จะตึงนะครับ เราค่อยไปสไลด์หวีครั้งก็ได้ ผู้ชายวัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยเขาจะชอบการขอบกันจรนะ อยากจะเท่ๆอยากที่ อยากสวยอยากงามครับ สไลด์ตรงนี้หน่อย ทำนั่นแหละครับตรงนั้นแหละ ตัดออกมิลออกมิลมิลออกมิล ให้มันกลืนนะ วันนี้นะครับก็ ดูดูการตัดนะตัดแบบธรรมชาตินะ ตัดแบบนวลกลืนเป็นธรรมชาตินะครับมันไม่ยากนะครับ เราไม่เอาขาว ตัดแบบธรรมชาติ
เราไม่เอาเฟด
เราไม่เอาเฟียด ตัดแบบธรรมชาตินะ พี่ต้าจะเอาต้นส่งโรงเรียนไหม ส่งเรียนผู้ใหญ่ไหมเอาเนี่ยเอาไหม
อะ
หรือจะให้อาจารย์วิราชไป
เดี๋ยวให้ใครไปก่อนก็ได้ ไม่ไหวปวดเอวแล้วนี่ เพราะว่า มันร้อนเหนือโอ้
เหรอเหงื่อร้อนนะ
ข้างใน
จะสุกอยู่แล้ว
ข้างในเปียกหมดแล้ว
<laughs> ไม่ออกกำลังกายพี่ อยู่แต่ห้องแอร์ทุกวัน เบื่อผมมานี่ก็มีความสุขนะ มาได้มาตัดผมให้ชาวบ้านฟรีได้มาอยู่ริมน้ำ อยู่ใต้ต้นไม้มั่ง
หน้าดินจริงแล้ว
มันอยู่ห้องแอร์มันเป็นอากาศสงเคราะห์มันเป็นอากาศที่ไม่บริสุทธิ์
ช่วงนี้น้ำไม่ดันนะ
แล้วโรคก็เยอะด้วยช่วงนี้ หวาดผวาไปหมด ตอนนี้ด้านข้างบนเอาออกเยอะไหมครับข้างบน ครับดู ตอนนี้ก็ฟันปลาก่อน ฟันปลาให้บาง ครับฟันปลา ผมอยากโศกก็จะมีความฟูนะครับ จะมีความหนาหนามีครบทุกอย่างศีรษะนี้ ทั้งฟูทั้งหนา
ทั้งฟูทั้งหนา
อืมก็เซอะ
แล้วนี่ ลากผมสวนกันไปสวนกันมาด้วย
อืม
ลากผมไม่สามัคคี
มั่วซั่วหมดเลย ไม่สามัคคีกันเลย นะครับ
ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน
<laughs> มาหลับตาไว้นะครับตัวเล็กหลับตาไว้
ข้างหน้าตรงนี้สั้นไหม ไม่ โอเค สั้นก็ยาวไป
ตอนนี้นะครับลูก ชาวบ้านก็มารอสี่คนนะนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ นะครับ ลูกค้าประจำนะครับเจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมหนาแน่นเหมือนเดิม มีให้ตัดกันมันๆครับ นี่เขาเข้าปีที่สามนะครับสำหรับกิจกรรมตัดผมฟรีเพื่อประชาชน ครับทีมงานช่างใหญ่นะ ก็
ที่ว่าแจ้งวัฒนะเท่าไหร่สิบสิบสิบเท่าไหร่นะ สิบสี่ครับ อ๋อ
ทุกคนครับก็
ก็ออกบิ๊กซีข้างหลังได้
เริ่มจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วเนื่องจากได้รับวัคซีนคนละสองเข็มนะ
แต่ขึ้นขึ้นได้ ขึ้นได้
แต่ก็อย่าประมาทนะอย่ากาดตกนะครับทุกคนต้องระมัดระวัง
อ่าโอเค
มันไม่เหมือนเดิมนะครับประเทศไทย
ทั้งโลกอะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมทั้งโลก
ทั้งโลกอย่าบอกว่าแต่ประเทศไทยเลย
ใช่ไหม
เมืองนอกก็ติดกัน
อืม
อังกฤษก็เริ่มกลับมาติดเยอะอีกแล้ว
อืม ไม่มีการ save กันเลยใช่ไหม
อืมไม่มีการ save เลย
ปัดปัดปัดกวาดไปด้วย ดูไปด้วยมันสวยไหม
อ๋อลวง ลวงเกลียวลวงตามไม่เป็นไร
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ลิต้าหนองคาย แล้วก็น้องนายแบบด้วยนะครับทั้งสองท่าน ขอให้ทั้งสองท่านนะครับอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ขอให้เปิดร้านอาจารย์ลิต้าเปิดร้านขอให้มีลูกค้าเยอะๆ ขอให้เป็นที่นิยมชมชอบ ไปเปิดไปเปิดร้านตามตัดผมเสริมสวย แต่งหน้าก้าผมที่ไหนก็ขอให้เป็นที่ถูกอกถูกใจ เป็นที่นิยมชมชอบ มีแต่เงินแต่ทองนะครับไหลเข้าร้านนะ ให้เต็มรถกระบะไปเลยสี่ประตูเนี่ย
ใช่ ให้เต็ม
เต็มรถกระบะไปเลยนะครับ
ให้เต็มเพียบ
ให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ให้ดังกว่าอาจารย์ใหญ่ไปร้อยๆเท่าเลยนะครับ
ใช่
แล้วขอให้นะครับ
ไม่ต้องดังมากหรอก
รักษามาตรฐานนะครับของตัวเองไว้นะครับ แล้วก็ขอให้ ฉีดวัคซีนแล้วขอให้แข็งแรงเหมือนเดิม กลับไปเป็นสิบสี่ครั้งนะครับ ลูกศิษย์จิตอาสาทั้งใหญ่ทุกคนขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ ให้ขยันหมั่นเพียรนะครับอย่าหยุดที่จะตัดผมอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ดูหลายๆอาจารย์ด้วยนะดูอาจารย์ใหญ่แล้วไปดูอาจารย์วิลาศด้วยดูอาจารย์ลิต้าด้วย ไปดูอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะ เพราะว่าวิธีการตัดผมมัน รายละเอียดมันเยอะจุกจิกนะ แต่ถ้าเราเรียนรู้ตลอดเวลานะก็จะได้พัฒนาฝีมือขึ้นไป
ใช่
นะครับ
แล้วการตัดผมก็เทคนิคใครเทคนิคมัน
เทคนิคใช่ มัน ทุกคนก็ต้องเรียนมาตรฐานเบสิกกัน
ครูเดียวกัน
ใช่
แต่พอออกไปทำแล้วไม่เหมือนกัน
ใช่ เพราะสวยไม่เหมือนกันนะครับจุดมุ่งหมายก็คืออะไร ต้องการเอาไปประกอบอาชีพต้องการเอาไปทำมาหารับประทานนะ ทุกคนก็ต้องหมั่นขยันฝึกฝนนะครับ
ทุกคนมีไอเดียของตัวเอง
ใช่นะครับเพราะทุกคนมีความรักเป็นของตัวเอง <laughs> นะครับตัดผมก็เหมือนความรักครับใครจะตัดได้สวย รักมากรักน้อย รักมากก็ตัดสวยมาก รักน้อยก็ตัดสวยน้อยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทางร้านเสริมสวยก็ บางร้านก็เงียบบางร้านก็ล้นลูกค้าล้นร้าน นะก็จะกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้ทุกคน มีความอดทนมีความพยายามสู้ต่อไปนะ ลูกค้ามันไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนเดิมแล้วเราก็มีการจัดระเบียบ มีการอะไร มีการ นัดหมายนะครับล่วงหน้า จะได้ไม่มารวมกันเยอะนะครับ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย ทุกคนบ่นแต่เรื่องไม่มีเวลาไม่มีเวลา ไม่มีเวลาจนติดปากแล้ว นะครับทุกคนมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะ ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะบริหารเวลาได้ดีกว่ากัน นะ เอาให้สุดๆเอาให้สวยๆนะครับไปดูอาจารย์วิราชเลยนะครับ ดูอาจารย์วิราชดูท่าใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกด้วยเป็นเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์วิราชนะ ใส่หมวกแล้วตัดผมเท่ๆนะ ครับใครอยากจะตัดผมกับอาจารย์ลิต้าหนองคาย อยากจะตัดผมอาจารย์วิราชปราจีนบุรีนะครับหรืออยากจะตัดผมกับลูกศิษย์ลูกหาท่านใด ก็ให้ติดต่อนะครับขอเบอร์โทรศัพท์กับอาจารย์ใหญ่ได้ทีมงานอาจารย์ใหญ่พร้อมที่จะนะครับประสานงานนะครับให้เบอร์ไปคุยกันเองเลย นะครับ ทุกวันนี้มันไม่ใช่ตัดผมเฉพาะในบ้านในร้านในบ้านนะตัดผมนอกสถานที่ก็มีสำก็มีส่วนสำคัญนะครับในการ สร้างรายได้ให้กับนักเรียนช่างนะ นะครับ มีคุณป้าป้าแดงนะอยู่ซอยแจ้งวัฒนะสิบสามนะ โทรศัพท์ให้ช่างใหญ่ไปตัดผมให้ไม่ได้ตัดผมมาสองปีแล้วนะครับ ก็ตัดสวยไปแล้วป้าแดงนะครับ ป้าแดงก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย เดลิเวอรี่นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นู้นจะมีอีกคนหนึ่งนะครับช่างตุ้มเชียงใหม่ ไปแอบตัดอยู่ใต้ใต้ต้นไม้นะมุมนู้นนะครับ เขาไม่อยากออกสื่อนะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย